มาดูรุ่น เบอร์สองนะครับ รุ่นอาปาเช่ของร้านชูศักดิ์อีกร้านหนึ่งนะครับ รุ่นนี้จะใช้โลโก้อาปาเช่ฝาดำนะครับ ฝาดำ สิบแปดจุดสี่ สิบแปดจุดหก ประมาณนี้นะครับ เปิดดูฮะนี่ลูกสวยฮะ รุ่นนี้เอกลักษณ์เขาก็คือ ลูกกระโปรงฮะ นี่ฮะ เป็นชั้นฮะ อืม คอกิ่วนะ มีเซรั่สวย อีกรุ่นหนึ่งแม่นมากนะครับ การันตีได้เลยระยะ ห้าสิบ เมตรนะครับ ห้าสิบ เมตร เจ็ดสิบ เมตร หนึ่งร้อย เมตรนะครับ แต่ลมต้องแรงหน่อยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามพัน เลยทีเดียว ตั้งเลขไว้ หนึ่งพันแปดร้อย จัดเลยครับ น้ำหนักนะ น้ำหนัก เป็นบล็อก อันนี้เป็นบล็อก อ่า บล็อกหายากนะครับตัวนี้ บล็อกหายากซึ่ง โอ้โห สิบแปดจุดแปด ถึง สิบเก้า นะครับ รุ่นนี้จะหนัก เป็นบล็อกหายาก ท่านใดสนใจสั่งใน Lazada Shopee ได้นะครับ มีขนาด หนึ่งร้อย ลูก สามร้อย ห้าร้อย ลูกนะครับ สั่งไปลองได้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังฮะ มีครีบนิดนึงนะครับ มีครีบนิดนึงนะครับ แต่ก็ยัง ดูแล้วก็ไม่น่าเกลียดนะ ก็ยัง สวยอยู่นะครับ นี่ มีรอยนิดนึงมองเห็นอยู่ แต่ก็ไม่ทิ้งครีบชัดเจนนะ ไปลองได้เลยครับ ตั้งเลขพันแปดนะครับ ลองที่ ห้าสิบ เมตรได้เลย เหรียญห้านะ รับประกัน ทางร้านรับประกันกลุ่มนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สั่งมาได้เลยนะครับ ร้านชูศักดิ์นี่ สิบแปดกินนะครับ ห้าจุดห้า มิล นะครับ หรือจะโทรตามเบอร์โทรตามฝากล่องก็ได้ครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจจัดมาได้เลยนะครับ พร้อมส่งพร้อมบริการนะครับ มีหลายขนาดหลายราคานะครับผม ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ